ก่อนรับฟังธรรมะ ขอเชิญทุกท่านร่วมกดติดตาม กดถูกใจ และแสดงความคิดเห็น สาธุ ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้เรียบเรียงเนื้อหา หากมีส่วนใดไม่ถูกต้องตามหลักธรรม ผู้จัดทำขอน้อมรับด้วยความเคารพ และยินดีต่อการสนทนาแลกเปลี่ยนภาษาธรรมอย่างสุภาพเสมอ สาธุ
เคยสงสัยไหมครับว่า ในดินแดนอันไกลโพ้น เมื่อครั้งพุทธกาลอันแสนยาวนาน ก่อนที่มนุษย์จะรู้จักโลกนี้ในแบบที่เป็นอยู่ เคยมีเหล่าสิ่งมีชีวิตที่น่าเกรงขาม ผู้มีฤทธิเดชและอำนาจเหนือกว่าที่เราจะจินตนาการได้ พวกเขาถูกเรียกขานว่า ยักษ์ผู้เฝ้าคุ้มครอง หรือบ้างก็สร้างความสั่นสะเทือนให้แก่ดินแดนที่อาศัย แต่ทว่าท่ามกลางพละกำลังที่ยิ่งใหญ่ และหัวใจที่เต็มไปด้วยความแข็งกร้าว มีเรื่องราวบทหนึ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในประวัติศาสตร์ เรื่องราวของการเปลี่ยนแปลง เรื่องราวของการค้นพบ เรื่องราวของพญายักษ์ผู้หนึ่ง ผู้ซึ่งยอมละทิ้งพละกำลังทางกาย เพื่อโอบรับเอาความสงบจากภายใน นี่คือเรื่องราวของพญายักขเสนาบดี ผู้ซึ่งได้พบกับพระสัทธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าพระอโนมทัสสี ผู้ซึ่งเรื่องราวของท่านจะสอนให้เราเข้าใจว่า ความสงบสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเป็น แต่มาจากสิ่งที่เราเลือกที่จะเป็น มาร่วมเดินทางไปกับเรื่องราวของท่านในดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์เมื่อครั้งพุทธกาลกันนะครับ
การกำเนิดพุทธกาลของพระอโนมทัสสีพุทธเจ้า ในภัทรกัปนี้ เมื่อโลกยังคงเปี่ยมล้นไปด้วยความบริสุทธิ์ และความสงบสุขได้แผ่ซ่านไปทั่วทุกสารทิศ ผู้คนมีจิตใจที่อ่อนโยน และธรรมชาติยังคงงดงามบริสุทธิ์ ณ กาลนั้น พุทธกาลขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าพระอโนมทัสสีได้อุบัติขึ้น พระองค์ทรงเป็นพระพุทธเจ้า องค์ที่ห้าจากจำนวน ยี่สิบแปด พระองค์ที่ปรากฏในพุทธวงศ์ และเป็นพระพุทธเจ้าองค์แรกแห่งภัทรกัปนี้ พระนามว่าอโนมทัสสี มีความหมายว่า ผู้ทรงเห็นธรรมโดยไร้ซึ่งประมาณ ซึ่งสะท้อนถึงปัญญาอันไร้ขีดจำกัดของพระองค์ พระองค์ทรงมีพระวรกายสูงใหญ่ถึง ห้าสิบแปด ศอก และมีรัศมีจากพระวรกาย สว่างไสวเป็นประกายงามดุจดวงจันทร์ยามเต็มดวง ทรงประทับอยู่ใต้ต้นพฤกษชาติที่ชื่อว่าต้นกระวิก ซึ่งมีกลิ่นหอมฟุ้งไปไกลถึงหนึ่งโยชน์ พระสัทธรรมที่พระองค์ทรงแสดงนั้น เป็นดุจสายน้ำที่หล่อเลี้ยงจิตใจของผู้คนและสรรพสัตว์ให้สงบร่มเย็น ผู้คนต่างพากันละทิ้งกิเลสและตัณหา หันมาปฏิบัติธรรม ด้วยจิตใจที่เต็มไปด้วยความเคารพและเลื่อมใสในพระธรรมคำสอน ในช่วงเวลานั้นไม่เพียงแต่โลกมนุษย์ แต่โลกของเหล่าภพภูมิต่างๆ รวมถึงโลกของเหล่ายักษ์ผู้มีฤทธิเดช ก็ได้เริ่มรับรู้ถึงการมาของพระพุทธองค์ ผู้ทรงเปี่ยมด้วยเมตตา แสงแห่งธรรมะได้ส่องไปถึงจิตใจของพญายักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ซึ่งมีชื่อว่า พญายักขเสนาบดี
ในห้วงเวลาเดียวกันนั้นพญายักษ์เสนาบดีเป็นที่รู้จักกันในฐานะผู้ปกครองและผู้บัญชาการเหล่าบริวารยักษ์นับไม่ถ้วน ท่านเป็นยักษ์ที่มีพละกำลังมหาศาล รูปร่างสูงใหญ่เทียมฟ้า ดวงตาเป็นประกายดั่งดวงไฟในยามค่ำคืน เสียงคำรามของท่านสามารถทำให้ป่าสั่นสะเทือนได้ทั้งป่า ท่านปกครองอาณาจักรยักษ์ด้วยความเด็ดขาด และเป็นที่ยอมรับในหมู่ยักษ์ด้วยกัน ในฐานะผู้ที่ไม่มีใครสามารถต้านทานได้ แต่เบื้องหลังของความแข็งแกร่งและความน่าเกรงขามนั้น จิตใจของพญายักษ์เสนาบดีกลับไม่ได้สงบสุขอย่างที่ใครๆคิด ท่านได้เผชิญกับสงครามภายใน ความรู้สึกว่างเปล่าที่มาพร้อมกับอำนาจอันไร้ขีดจำกัด ท่านมีทุกสิ่ง แต่กลับรู้สึกขาดบางอย่างที่ความยิ่งใหญ่ทางกายไม่สามารถมอบให้ได้ ท่านรู้สึกว่า พละกำลังและอำนาจนั้นเป็นดั่งกำแพงที่ขวางกั้นท่านจากความสุขที่แท้จริง ท่านมาเริ่มมองหาหนทางที่จะปลดปล่อยตนเองจากพันธนาการของความแข็งกร้าว และได้ยินเสียงกระซิบจากสายลมแห่งธรรมะ ที่พัดผ่านมาถึงอาณาจักรของท่าน
วันหนึ่ง ด้วยภารกิจในการเฝ้าดูและปกป้องอาณาจักร พญายักขเสนาบดี ได้เดินทางมาถึงบริเวณชายป่าแห่งหนึ่ง ณ ที่นั้น ท่านได้มองเห็นภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอโนมทัสสี
ทรงประทับนั่งอยู่ใต้ต้นกรวิก ในท่าทีที่สงบนิ่ง ท่ามกลางเหล่าภิกษุสงฆ์และผู้คนจำนวนมหาศาลที่ต่างพากันนั่งฟังธรรมด้วยความสงบ พญายักษ์รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะไม่เคยมีใครที่มีอำนาจที่สามารถทำให้เหล่าสรรพสัตว์รวมถึงตัวท่านเอง รู้สึกได้ถึงพลังแห่งความสงบได้เช่นนี้ ท่านมองเห็นรัศมีแห่งพระพุทธองค์ที่ส่องสว่างนวลตา เปรียบดังแสงแห่งความหวังที่ส่องลงมายังจิตใจที่กำลังสับสนของท่าน แม้จะเป็นยักษ์ แต่ท่านก็มีสติปัญญา และเมื่อท่านได้ยินพระสุรเสียงของพระพุทธองค์ ที่ทรงแสดงธรรมะด้วยถ้อยคำที่เปี่ยมด้วยเมตตา หัวใจของท่านก็เริ่มอ่อนลง ความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับท่านมาก่อนได้บังเกิดขึ้น นั่นคือ ความรู้สึกของความเลื่อมใส ความรู้สึกที่อยากจะหลุดพ้นจากพันธนาการของฤทธิ์อำนาจที่ท่านมีอยู่
หลังจากวันนั้น พญายักขเสนาบดีไม่ได้กลับไปยังอาณาจักรของตนทันที แต่ท่านเลือกที่จะอยู่เฝ้ารอ ในมุมที่ไม่มีใครสามารถมองเห็นได้ ท่านมาฟังธรรมจากพระพุทธองค์ทุกวัน ทุกถ้อยคำที่พระองค์ทรงตรัส ล้วนเป็นดั่งหยดน้ำทิพย์ที่ชำระล้างจิตใจของท่าน ท่านเริ่มทำความเข้าใจในหลักของอริยสัจสี่ที่สอนให้เห็นถึงความจริงของความทุกข์ และหนทางแห่งการดับทุกข์ ท่านเริ่มพิจารณาว่า ความน่าเกรงขาม และอำนาจที่ท่านมีอยู่นั้น ก็เป็นเพียงสิ่งสมมุติ ที่จะต้องแปรเปลี่ยนไปในที่สุด เหมือนกับความสุขความทุกข์ของเหล่ามนุษย์ และสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ท่านเริ่มฝึกเจริญภาวนาตามที่พระพุทธองค์ทรงสอน ใช้สติกำกับจิตใจที่เคยแข็งกระด้าง ให้ค่อยๆอ่อนโยนลง ท่านเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ยอมรับในความเป็นจริง และที่สำคัญที่สุดคือ ท่านได้ค้นพบความสุขที่แท้จริง ที่ไม่ได้มาจากอำนาจภายนอก แต่มาจากความสงบภายในที่ค่อยๆเติบโตขึ้น
เมื่อจิตใจของพญายักษ์เสนาบดีได้ถูกหล่อเลี้ยงด้วยพระสัทธรรม ท่านได้เปลี่ยนแปลงหน้าที่ของตนเองไปโดยสิ้นเชิง จากพญายักษ์ผู้บัญชาการ ท่านได้กลายเป็นผู้พิทักษ์ ผู้ซึ่งใช้พละกำลังที่มหาศาลของตนในการปกป้องและสร้างความสงบสุข
ท่านไม่ได้ใช้ความน่าเกรงขามของตนเพื่อข่มขู่หรือสร้างความกลัวอีกต่อไป แต่ท่านใช้มันในการปกป้องป่า ปกป้องสายน้ำ และปกป้องหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียง ท่านจะคอยเฝ้าดูอยู่ห่างๆ และจะแสดงตัวก็ต่อเมื่อมีภัยอันตรายที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แต่การแสดงตัวของท่านนั้นกลับมิได้เต็มไปด้วยความกริ้วกราด หากแต่เปี่ยมไปด้วยเมตตา ผู้คนที่เห็นท่านจึงมิได้รู้สึกหวาดกลัวอีกต่อไป แต่กลับรู้สึกได้ถึงพลังแห่งการคุ้มครองที่ยิ่งใหญ่ และด้วยการกระทำเหล่านี้ พระยายักษ์เสนาบดีได้แสดงให้เห็นว่า ความเมตตาที่เกิดจากใจที่สงบนั้น มีพลังยิ่งกว่าอำนาจใดๆในโลก
ด้วยจิตใจที่เต็มไปด้วยความเลื่อมใสในพระพุทธองค์ พญายักขเสนาบดีได้กระทำหน้าที่อุปถากพระพุทธเจ้า และเหล่าพระสงฆ์อย่างเงียบสงบและไม่แสดงตน ท่านใช้ฤทธิ์ของตนในการปัดกวาดเส้นทางเดินธุดงค์ให้เรียบง่าย คอยปกป้องคุ้มครองเหล่าภิกษุที่กำลังภาวนาอยู่ในถ้ำหรือในป่าลึกให้ปลอดภัยจากอันตราย ท่านไม่ได้ต้องการสิ่งใดตอบแทน นอกจากความสุขที่ได้เกิดจากการทำความดี ครั้งหนึ่ง เมื่อเหล่าพระสงฆ์ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของน้ำ ท่านก็ได้ใช้พลังของตน ในการนำสายน้ำจากยอดเขาอันบริสุทธิ์ มายังที่พักของพระสงฆ์ โดยไม่มีใครล่วงรู้ได้ว่า การอุปถัมภ์นี้มาจากยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ ทุกการกระทำของท่านล้วนเป็นไปเพื่อสร้างบารมี และเป็นไปเพื่อแสดงถึงความเคารพอย่างสูงสุดในพระรัตนตรัย ซึ่งการกระทำเหล่านี้ได้ทำให้พญายักขเสนาบดีกลายเป็นตัวอย่างของการใช้พลังเพื่อสันติ และการเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่
การกระทำอันเงียบสงบของพระยายักขเสนาบดี ไม่ได้ส่งผลกระทบแค่เพียงตัวท่านเอง แต่ยังส่งอิทธิพลต่อเหล่าบริวารยักษ์ของท่านด้วย เมื่อเหล่าบริวารเห็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของท่าน จากผู้บัญชาการที่เด็ดขาด สู่ผู้นำที่เปี่ยมด้วยเมตตา พวกเขาก็เริ่มตั้งคำถามถึงความหมายของอำนาจที่แท้จริง และบางส่วนก็ได้เริ่มสนใจในพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ท่านไม่ได้บังคับให้ใครต้องทำตาม หากแต่ท่านใช้การเป็นแบบอย่างในการนำพาพวกเขาไปสู่หนทางแห่งความสงบสุข และด้วยความช่วยเหลืออันเงียบสงบของท่าน ทำให้ป่าและบริเวณรอบข้าง กลายเป็นดินแดนที่สงบสุขและปลอดภัย
ผู้คนต่างรู้สึกได้ถึงความร่มเย็นที่แผ่ซ่าน แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า เบื้องหลังของความสงบสุขนั้น มาจากหัวใจของพระยายักษ์ ผู้ที่ได้ละทิ้งความแข็งกร้าว เพื่อโอบรับเอาความเมตตา การมีอยู่ของท่านกลายเป็นหลังตำนานที่ไม่มีใครเคยเล่า แต่เป็นความจริงที่ทุกคนต่างสัมผัสได้
พระยายักขเสนาบดีไม่ได้ปรารถนาในนิพพานในภพภูมินี้ หากแต่ท่านได้ตั้งปณิธานที่จะสร้างบารมีให้สมบูรณ์พร้อมในอนาคตชาติ ท่านได้บรรลุธรรมในขั้นหนึ่ง เป็นพระโสดาบัน ผู้ซึ่งได้เห็นหนทางแห่งนิพพานอย่างแท้จริง ท่านได้เป็นส่วนหนึ่งของพระอริยสงฆ์ เป็นผู้ที่พ้นจากความทุกข์ในสังสารวัฏ การบรรลุธรรมนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับยักษ์ผู้มีฤทธิ์มาก เช่นท่าน หากแต่เป็นผลจากการละทิ้งอัตตา และการเพียรปฏิบัติธรรมอย่างไม่ย่อท้อ ท่านได้สั่งสมบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ จากการอุปถากพระพุทธองค์ และการใช้ชีวิตด้วยหลักธรรม เรื่องราวของท่านเป็นเครื่องเตือนใจว่า การก้าวสู่หนทางแห่งธรรมนั้น ไม่ว่าเราจะเป็นใคร มาจากไหน หรือมีอำนาจมากเพียงใด ตราบใดที่เรามีจิตใจที่พร้อมจะเรียนรู้และเปลี่ยนแปลง เราก็สามารถพบกับความสุขที่แท้จริงได้
และเรื่องราวของพญายักขเสนาบดี ผู้ซึ่งได้พบกับพระสัทธรรม ในยุคพุทธกาลของพระอโนมทัสสีพุทธเจ้าได้จบลงแล้วครับ เรื่องราวของท่านไม่ใช่เรื่องราวของยักษ์ผู้มีฤทธิ์เดช แต่เป็นเรื่องราวของหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ที่ได้ค้นพบความสงบสุขที่แท้จริง ท่านสอนให้เราเห็นว่า แม้จะเป็นยักษ์ผู้ซึ่งเปี่ยมไปด้วยฤทธิ์อำนาจ ก็ยังต้องแสวงหาความสงบจากภายใน และไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเป็น แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเลือกที่จะเป็นในทุกย่างก้าวของชีวิต คติธรรมที่เราควรจดจำจากเรื่องราวนี้ก็คือ แท้จริงแล้ว ความสงบสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้วัดจากอำนาจที่เรามี ไม่ได้มาจากชื่อเสียงที่เราสร้าง ไม่ได้มาจากการเอาชนะผู้อื่น แต่ความสงบสุขนั้น มาจากความเมตตา การปล่อยวาง และความดีงาม ที่เราสร้างขึ้นในจิตใจของเราเองครับ